พอหลังจากที่เราปักเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันก็จะตัดเป็นวงกลมอะค่ะ สำหรับวงกลมเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการความกว้างกระเป๋าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ค่ะอันก็จะตัดเป็นวงกลมเลย อันนี้ก็คือเป็นส่วนของชิ้นหน้าของกระเป๋านะคะ แล้วก็นี่คือชิ้นหลังค่ะ อันก็จะเอาชิ้นหน้านะคะมาวางทาบค่ะ แล้วก็ขีดเส้นนะคะตามชิ้นบนค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ได้เลยค่ะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าทรงวงกลมนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นขอบด้านข้างของกระเป๋านะคะ ต่อจากนั้นค่ะ อันก็จะมาทำขอบซิปก่อนนะคะ ก็คือเราค่ะ เอาซิปนะคะมาวางทาบค่ะ เพื่อให้ได้แนวนะคะสำหรับความยาวค่ะ แล้วจากนั้นค่ะเราก็จะตัดเลย แล้วก็จะผ่ากลางนะคะทุกคน ตรงบริเวณกลางเราก็จะพับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขีดไว้นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเลยค่ะ ในส่วนของตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเราจะแทรกซิปเข้าไปนะคะ มาถึงขั้นตอนของการเย็บค่ะ เราจะเริ่มต้นเย็บจากตรงซิปก่อนนะคะ ก็เอาซิปค่ะวางประกบนะคะ ผ้าทั้ง2ชิ้นนะคะ ที่เราตัดออกมานะ เพื่อนๆอย่าลืมเปลี่ยนเป็นตีนผีสำหรับเย็บซิปก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อย1ฝั่งนะคะ อีก1ฝั่งก็คือทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นนะคะ เย็บเพื่อที่จะกดค่ะ ซิปมันจะได้ไม่กระดกนะคะ ก็ใช้เปลี่ยนเป็นตีนผีเย็บปกตินะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บกดเลย ทั้งสองฝั่งก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ในขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆนะ เพราะว่ามันจะทำให้กระเป๋าเราอะค่ะ ซิปเนี่ยมันไม่กระดกขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะคะ เราก็คือจะเอามาเย็บนะคะ ประกบค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณด้านล่างนะคะ มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำของผ้านิดนึงเนาะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตัดทิ้งทีหลังนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของก้นซิปค่ะ เราก็คือจะต้องเย็บประกบก่อนเนาะ จากนั้นเราก็จะพับทบนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของขอบอีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็คือจะต้องเย็บวงกลมค่ะ ให้มันเชื่อมกันก่อนนะ สำหรับความกว้างของวงกลมอันนี้นะคะ ก็คือมันจะเทียบเท่ากันกับขอบวงกลมค่ะของกระเป๋าเรานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ วัดตรงขอบกระเป๋าก่อนนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เราก็คือจะมาเย็บวงกลมตรงส่วนของผ้าด้านข้างนะคะ ให้มันมีความเท่ากันก่อน ในส่วนเกินเราก็คือจะตัดออกค่ะ ต่อจากนั้นเราก็คือจะมาโพ้งริมนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของกระเป๋าชิ้นหลังค่ะ อันก็จะโพ้งริมโดยรอบเลยค่ะ พอหลังจากที่เราเย็บประกบเสร็จนะคะ เราก็ไม่ต้องมาโพ้งริมละ อันนี้ก็คือในส่วนของขอบด้านข้างนะคะ เราก็คือจะต้องมาโพ้งริมค่ะ ให้ขอบริมมันเรียบร้อยก่อนนะ เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ อันก็จะเย็บประกบนะคะ เราก็คือจะประกบตรงบริเวณริมนะคะ ริมขอบอะค่ะ กับกระเป๋าชิ้นหน้านะคะ สำหรับวิธีการเย็บขอบริมอันนี้นะคะ ก็คือมันจะเย็บค่อนข้างยากหน่อยเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นส่วนโค้งอะค่ะ ก็ต้องค่อยๆนะคะ ประกบชิ้นบนกับชิ้นล่างค่ะ ให้มันเชื่อมติดกันพอดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินเส้นเย็บค่ะ เย็บให้มาจรดในจุดแรกที่เราเดินเส้นเย็บไปนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นเย็บกดนะคะ ตรงขอบด้านหน้าค่ะ มันจะได้ทำให้ตะเข็บอะค่ะล้มลงไปนะคะ เราก็คือจะต้องเย็บกดนะ มันจะมีความเย็บยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ผ้าประกบกันนะคะ แล้วก็ผ้ามันจะแข็งนิดนึงนะคะ เราต้องค่อยๆเย็บค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเข็มจะหักนะ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ ต่อจากนั้นนะคะ อันก็จะตัดผ้าค่ะ ความกว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะคะ อันก็จะเอาผ้าตรงส่วนนี้ค่ะ มาทำหูกระเป๋านะคะ เราก็คือจะต้องตัดผ้าออกมา 2 ชิ้นนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เย็บประกบกันนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะกลับตะเข็บนะคะ เพื่อให้ส่วนที่เป็นตะเข็บอะค่ะได้ซ่อนอยู่ข้างในนะ ในส่วนของหูกระเป๋านะคะ อันก็จะทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะคะ ในส่วนของปลายค่ะ เราก็จะพับเข้าไปนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บกดค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นอันก็จะเอาตรงบริเวณห่วงนะคะมาใส่นะ ตรงห่วงนะคะเพื่อนๆก็จัดดูให้ดีนะคะว่าไหนก็คือมันเป็นส่วนหน้าหรือว่าส่วนด้านในนะคะ นี่ค่ะพอหลังจากที่เรา เอาเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาประกบนะ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ เพื่อที่จะ ให้หูอะค่ะมาติดกับตัวกระเป๋านะคะ อันก็จะใช้วิธีการเย็บแบบ2ชั้นนะคะ เพื่อให้หูอะค่ะมันมีความแข็งแรงนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เราก็จะได้หูกระเป๋าแล้วค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของชิ้นหลังนะ อันนะคะจะตัดผ้าเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เพิ่มมาอีก1ชิ้นค่ะ แล้วก็ไปพ้งริมนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ อันก็จะมาเดินเส้นเย็บกดนะคะ ตรงบริเวณที่เราแบ่งครึ่งอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ กระเป๋าข้างในนะคะ เพื่อที่เราค่ะจะได้มีช่องใส่ของนะ เราก็คือจะมาเย็บประกบนะคะ กับชิ้นหลังค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บโดยรอบเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ อันก็จะมาเย็บประกบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะกลับตะเข็บนะคะออกมาค่ะ ตอนที่เพื่อนๆนะคะเย็บชิ้นหลังนะ อย่าลืมว่าเราค่ะจะต้องรูดซิปเพื่อที่จะเปิดปากกระเป๋าก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถกลับตะเข็บออกมาได้นะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะได้กระเป๋าที่น่ารักน่ารักแล้ว เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสายกระเป๋านะคะ ให้เราค่ะตัดผ้านะคะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวก็คือแล้วแต่เลยค่ะว่าเพื่อนๆต้องการสายที่จะสั้นยาวมากน้อยแค่ไหนนะ แต่อย่างของอันนะคะ ความยาวสายจะอยู่ที่ประมาณ 45 นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็มาพับทบค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บนะวิธีการเย็บนะคะทุกคน อันก็คือจะแบ่งช่องตรงบริเวณสายนะคะ เพราะว่าเราค่ะจะได้กลับตะเข็บออกมา แล้วก็จะได้เดินเส้นเย็บกดแบบง่ายๆเนาะ ให้เพื่อนๆดูภาพตามไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราค่ะพับทบแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะต่อจากนั้นเราก็จะกลับตะเข็บนะคะ หรือว่ากลับไส้ไก่ค่ะ ผ้ามันจะหนาหน่อยนะคะทุกคน มันก็จะดึงยากนิดนึงค่ะ ค่อยๆดึงนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเป็นทริคนะคะ คืออันนะคะจะไม่ได้เปิดปลายตรงบริเวณหัวนะคะ แต่ว่าอันนะคะจะเปิดตรงบริเวณตรงกลางนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสายยาวๆเนี้ย การทำแบบนี้ค่ะ มันจะง่ายนะคะนี่นะคะ ได้แล้วค่ะ 1ฝั่ง แล้วก็อีก1ฝั่งค่ะ ทำเหมือนกันนะคะเราตลบนะคะ เข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็มันจะไปโผล่ตรงบริเวณตรงกลางสายอะค่ะค่อยๆไล่ไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าผ้าหนาค่ะ มันก็จะยิ่งยากนะคะ ด้วยความที่พอมันหนาปุ๊บเนี่ย ตะเข็บอะค่ะ มันจะไปถูกซ้อนอยู่ข้างในนะ ใกล้จะได้แล้วค่ะทุกคนค่อยๆทำไปค่ะ นี่นะคะมันก็จะมาโผล่ตรงกลางสายนะคะ แล้วเราค่ะค่อยมาเย็บปิดทีหลังค่ะ ต่อจากนั้นค่ะเราก็จะมาเดินเส้นเย็บกดนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นป่ะว่าตรงนี้คือส่วนกลางสายนะคะ ที่เราอะค่ะเปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็เราค่ะจะเดินเส้นเย็บกดเลย เราจะเดินเส้นเย็บกดโดยรอบนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ เพื่อให้สายเนี่ยมันมีความแบบแบนที่สุดนะคะ เวลาที่เราใช้งานค่ะ มันจะได้ไม่เป็นปมนะ สำหรับกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นกระเป๋าแบบทรงวงกลมค่ะ ถ้าหากใครที่เคยใช้กระเป๋าแบบทรงสี่เหลี่ยมมาแบบ ค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ อาจจะมีความแบบเบื่ออะไรแบบนี้ ก็ลองแบบ มาทำกระเป๋าทรงวงกลมใช้ค่ะ ก็จะมีความแบบเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับสายของกระเป๋านะคะ แล้วต่อจากนั้นค่ะเราก็คือจะมาคล้องกับตรงบริเวณหูกระเป๋านะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กระเป๋าแบบน่ารักน่ารักค่ะ